แล้วก็ถ่ายตอนกระโดดน้ำ
ไม่มีใช่ไหม
อ่าท่านที่สองนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านที่สองเลยนะครับท่านที่สองนะครับนะ
เกมไปทุกคน
กรรมการโครงการนี้ครับอ่าหมอตอนนี้ก็นะครับคุณธนา นะครับขอบคุณมากครับสองหมื่นบาทนะครับนะอ่า ต่อไปอันดับที่เจ็ดนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับครับวันนี้ครับที่ได้เข้ามากับหมอซองนะต่อไปคุณใจหน่อยครับ อ่าแล้วก็ต่อไปด้วยเราเรานะครับนะ ก็ไม่ได้สนับสนุนในการจัดการ
คือจริงๆเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมได้ตั้งมูลนิธิวรวิทย์ขาวทอง มีรถกู้ภัยช่วยเหลือคนแก่คนเกิดคนเจ็บคนตาย นะครับบริการพี่น้องประชาชนฟรี นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมเคยประสบด้วยตัวเองว่า มีบางคนประสบอุบัติเหตุ ปรากฏว่าเราไปส่งโรงพยาบาลช้าไปห้านาทีเขาต้องเสียชีวิต หลังจากนั้นผมก็มีมูลนิธิแล้วก็ช่วยเหลือ มีคน อยู่รอดปลอดภัยผมว่าช่วยมาเป็นหมื่นคนแล้วครับ แล้วตอนหลังเนี่ยพวกผมไปเป็นนักการเมือง ก็ไปหาเสียงบ้างไปเยี่ยมเยียนประชาชนบ้าง ไปเจอปัญหาใหม่ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเรื่องเยาวชนนะครับ ปรากฏว่ายาเสพติดเนี่ยขยายวงกว้างมาก บางคนพ่อแม่ค้ายาเสพติด ติดคุก นะครับทิ้งลูกตัวเล็กๆห้าขวบหกขวบ ไว้คนเดียว เด็กก็ไม่สามารถไปโรงเรียนได้เด็กก็ต้องออกจากโรงเรียนนะครับปัญหานี้ไปยิ่งเจอยิ่งพบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะผมก็คิดโครงการว่าเราไม่ควรทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะลูกหลานที่เดือดร้อนก็ถือว่าลูกหลานของพวกเราทุกคนนะครับ มีโอกาสเราอยากมีกองทุนสักกองนึง แล้วมีคณะกรรมการซึ่งส่วนใหญ่มาจากครูอาจารย์ทั้งนั้นนะครับทั้งที่ปลดเกษียณแล้วและยังไม่ปลดเกษียณ แล้วมาเป็นผู้รับเรื่อง แล้วพิจารณาตัดสินใจในการช่วยเหลือนะครับ ออกไปเยี่ยมเยียนให้ความดูแลใช้งบประมาณตรงนี้ครับ ก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชน โดยเฉพาะปัญหาสังคมและนี่คือจุดเริ่มต้นในวันนี้ครับ เราจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ครั้งแรกระดมทุนได้ สี่ล้านกว่า ก็คิดว่าน่าจะได้สักสิบล้านนะครับ เป็นกองทุนเอาไว้แก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ ผมคิดว่า คนที่มีโอกาสมากๆนะครับ สามารถยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้าโครงการเราดีมีประโยชน์ แล้วเขาเห็นผล ผมเชื่อว่าจะกองทุนนี้จะโตขึ้นเรื่อยๆครับ